หลังจากทานข้าวเสร็จทุกคนจับโทรศัพท์มานั่งดูคอมเมนต์นะคะ จากพี่ๆเพื่อนๆเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์นะ ใต้คลิปวิดีโอ ยิ่งเป็นเกี่ยวกับการคบค้าสมาคม คนไทยในต่างแดนด้วยกันนะคะ มันจะเจออะไรบ้างนี่คืออุปสรรคด่านแรกเลยที่เราจะต้องเจอแน่นอนนะคะ เมื่อเจอคนไทยด้วยกัน แต่อยากจะบอกว่า มันก็มีหลายมุมมอง หลายแง่คิดที่ทำให้เราแบบว่าไม่จำเป็นต้องไปเลี่ยงนะ การพบปะผู้คนในลักษณะนี้ สาวสว่างเองนี่ก็คือหนึ่งในนั้นเราก็เคยเจอนะว่าโดนบูลลี่บ้าง โดนเหยียดหยามบ้างนะคะ ศักดิ์ศรีนานาต่างๆ ทุกอย่างเลย แต่มันผ่านมาได้เพราะสาเหตุใด ทุกคนรู้ไหมคะ ยังไงก็ตามอุปสรรคที่เราเจอ มันทำอะไรจิตใจเราไม่ได้ มันทำอะไร mindset เราไม่ได้ทุกคนเอาพูดตรงๆเลยตัวนี้เจอมาเต็มๆแล้วก็เลยบอกเลยว่า เออ ก็ได้แต่นะ เออ พูดบอกเขาเลยว่า ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ให้กับตัวเองนี่คือให้กำลังใจมากๆเลยว่า สักวันเราก็คงจะผ่านไปได้ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าถ้าเราเจอคนเดียวมันไม่ใช่แน่นอนในโลกนี้นะคะ โลกปัจจุบันเราคิดได้หลายอย่างมาก จนกระทั่งเราไม่รู้แน่นอนหรอกว่าเอ่อไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนหรือวันถัดไปหรือว่าชั่วโมงถัดไป ทุกคนมันคิดตามไม่ทันหรอก เอาเป็นว่าถ้าจะคบกัน ก็ขอให้รักแบบห่วงๆ แต่ต้องดูกันแบบอยู่ห่างๆนะคะ อย่าไปใกล้ชิดกันเยอะนะ เพราะว่าในระยะเวลาเนี่ยระหว่างขั้นกลางเราต้องให้เขาแบบต่อยอดการหายใจของเขาเอง แล้วก็เราก็ทำหน้าที่ของเรา ไม่จำเป็นต้องคลุกคลีกันมากนะคะ เหตุผลนี้แหละทำได้เยอะ แล้วก็เราจะทั้งสองฝ่ายนะคะ จะสบายใจมากๆเลย ฝากไว้ให้คิดนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ